สวัสดีจ้า วันนี้พี่หมูยอพี่ควายมีสมาชิกใหม่นะโอ้แล้วนั่นอะไรอยู่ในกล่องเนี่ย มีพี่ม้าด้วย เรามาแกะกล่องดูพี่ม้ากันก่อนดีกว่า โอ้ยม้า ม้าใส่ถ่านนะ เอ๊ะมีเสียงมีไฟเดินได้หรือเปล่า เราลองมาเปิดดูเลยดีกว่า เอ้ย นี่ที่ตามีไฟสีแดงด้วย มีเสียงเพลงร้อง ไปดูเลย โอ้แรงมาก แรงมาก เดินอย่างสง่าผ่าเผยกันเลยทีเดียว ไปเลยจ้าพี่ม้า bye bye พี่ม้า พี่ม้าไปพักผ่อนก่อนนะจ๊ะ แม่วัว cow วัว cow วัว แม่วัวเปิดตรงนี้นะ ที่ตัวแม่วัวมีสีขาวและสีดำ สีขาว white สีดำ black มอ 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 buffalo ควาย buffalo ควาย ไปเลยจ้าพี่ควาย เจ้าทูอยู่ไหน เจ้าทูอยู่ไหน บ๊ายบายพี่ควาย พี่ควายก็แรงแรงทุกตัวเลยเนี่ย มีตาที่ไฟเหมือนม้าเลย Dinosaur ไดโนเสาร์เจ้าตัวนี้ดุร้ายกินพืช เอ้ย กินเนื้อ โห พูดผิดประจำเลยเนี่ย เดี๋ยวจะเดินช้าๆหน่อยนะ โอ้โห ฟันของมันแหลมคมมากน้องๆ จะกินหมาเราไหมเนี่ย Dog หมา dog สุนัข จะเรียกหมาเรียกสุนัขดีนะ เรียกทั้งสองเลยนะจ๊ะ ไปเลยน้องหมาสีชมพู ขอทางหน่อยไดโนเสาร์ bye bye หมา และตัวสุดท้ายช้าง elephant ช้าง elephant ช้าง bye bye พี่ช้างไดโนเสาร์ bye bye จ้า อย่าลืมกดติดตามมันนะจ๊ะ ปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ บ๊ายบาย